เป็นไปได้ไหมว่าอาจารย์มุลเลอร์เห็นเข้าแล้ว เกี่ยวกับน้องสกาเลตส่งข้อความถึงข้า ลาทิโอ ตามข้ามาสิ ลาทิโอ มีกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาจากตัวเจ้านะ กลิ่นหอมเช่นนี้ไม่ได้อยู่ในพระราชวังนี้ เป็นกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ใช้งานเฉพาะโดยราชวงศ์อาณาจักรซาก้าเท่านั้น กลิ่นหอมงั้นเหรอ ไม่นะ กลิ่นหอมที่ยังหลงเหลือจากจดหมายฉบับนั้น ข้าคิดว่ามันมาจากน้ำหอมที่ข้านำติดตัวมาเมื่อข้ามายังที่นี่ แค่เพียงสัมผัสจมูกของเจ้า การกระทำของเจ้าก็ได้ทรยศตัวเจ้าแล้ว เจ้ากำลังโกหก นอกจากนี้เจ้าไม่เคยใช้น้ำหอมประเภทนี้มาก่อน ข้า เพื่อให้ผู้ชายดึงดูดต่อผู้หญิง เจ้าจำเป็นต้องใช้มากกว่าเครื่องสำอาง ดึงดูดผู้หญิงเหรอ อาจารย์มุลเลอร์ ข้า ข้ารู้ ข้ารู้ ความมหัศจรรย์ของวัยรุ่น ข้าขอทราบได้ไหมว่าเรากำลังจะไปที่ไหนกัน มันอยู่ข้างหน้าเท่านั้นเหรอ ข้างหน้า ถ้าข้าจำไม่ผิด มันคือสุสานของราชวงศ์ ช่างเป็นภาพที่น่ามองจริงๆ ใช่แล้ว ภายใน2-3 วัน ใบไม้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทอง แถมพื้นดินจะถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ เหมือนแสงตะวันยามตกดิน มันจะน่ารักมากกว่าเดิม วิธีการที่อาจารย์ใช้คำพูดของเขา ดูเหมือนว่าเขามาที่นี่บ่อยมาก ลาทิโอ หากเจ้าพบผู้หญิงที่เจ้ารักอย่างแท้จริง เจ้าจะต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะ เพราะถ้าหากเจ้าปล่อยมือนางไป เจ้าอาจจะสูญเสียเธอไปตลอดกาล เจ้าจะไม่สามารถชื่นชมรอยยิ้มและสัมผัสอันอบอุ่นของเธอได้อีกตลอดไป นับวันเจ้าก็จะยิ่งปรารถนาที่จะเห็นเธอปรากฏตัวในฝันของเจ้า เพียงเพื่อตื่นขึ้นมาพบกับความเหงาครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงอย่างไรก็ตาม นางจะไม่มีวันกลับมา ปล่อยให้เจ้าต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความเสียใจ ลาทิโอ อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เฝ้าดูรอยยิ้มของนางเสมอ
จักรวรรดิธีโอดอร์ตะวันออก คอนสแตนติน
ฝ่าบาทพะยะค่ะ รูปปั้นเทพีแห่งชัยชนะและของขวัญที่จะมอบให้จักรวรรดิแห่งตะวันตกได้รับการจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ เยี่ยมมาก เจ้าชายคามูและข้ามีช่วงเวลาดีๆในการทำงานร่วมกัน ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องให้พวกเขาได้ลิ้มรส ดูสิ พวกเขากลับมาแล้ว กำลังสำรวจของพวกเรา เฮเลนา
โอ๊ยเจ็บจังเลย
เธอมาทำอะไรที่นี่ มันไม่ปลอดภัยเลยที่เธอจะมาเดินเตร็ดเตร่ในที่นี่ที่มีผู้คนพลุกพล่านเช่นนี้
หากข้าไม่เห็นเจ้าแอบออกไปเมื่อกี้ เจ้าคงเข้าร่วมงานนี้โดยไม่ต้องบอกข้าแล้วล่ะ
พระเจ้ารูปปั้นแห่งเทพธิดาทำด้วยทองคำจริงๆทำด้วยทองคำล้วนๆเลยเหรอ ใช่แล้วนั่นเป็นของขวัญจากกษัตริย์เนี่ยแห่งจักรวรรดิตะวันออก ความฟุ่มเฟือยขนาดนี้ช่างเหมาะกับเจ้านั่นจริงๆ
นายพลที่ขี่รถนั่นดูสง่างามมาก
ข้าได้ยินมาว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของราชินีองค์ปัจจุบัน นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเป็น แต่ว่า
ชื่อเงียบปากไว้นะ พวกเขาอาจได้ยินเจ้าก็ได้ ใครสักคนของครอบครัวแอนโทเนียเราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่แล้ว ออกไปกันเถอะ
ช้าก่อน ข้างหลังกองกำลังนั่น ยืนขึ้นแล้วเดินซะ ไอ้สารเลวตัวน้อย แม้แต่ผิวของตัวเองยังช่วยไม่ได้เลย ยังจะเข้าไปช่วยเจ้าเด็กนั่นอีกเจ้าโง่ หยุดนะ อะไรกัน ข้าบอกว่าให้เจ้าหยุดไง ไอ้ชั่วนี่มันมาจากไหนวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นท่านลอร์ดไกออสไอเด็กชาวซากาเลียนคู่นี้ และน้องสาวที่น่ารำคาญของมันกำลังขัดขวางทาง ความหยิ่งยโสนั่น เจ้ากล้าดีอ้างถึงองค์ชายลาทิโอและองค์หญิงเฮเลนาได้ยังไง
บุคคลชื่อไกอัสผู้นี้ฟังดูเหมือนว่าเขาให้ความเคารพพวกเรา แต่เขากลับไม่ลงจากรถศึกเพื่อแสดงความเคารพเลย ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ตัวตนของเราก็ตาม
องค์หญิง พระองค์คงจะไม่ทรงพยายามสร้างวีรกรรมของพระองค์ด้วยการพยายามบังคับให้พวกเราปล่อยเชลยศึกพวกนี้ใช่หรือไม่พะยะค่ะ แม้ว่ากระหม่อมจะเห็นด้วย กระหม่อมสงสัยว่าพี่น้องร่วมรบที่เสี่ยงชีวิตบนสนามรบจะยินยอมหรือไม่
เด็กและคนชราเหล่านี้ก็คือเชลยศึกที่เจ้ากล่าวหาด้วยหรือไม่ ทหารของเจ้ากำลังทำร้ายเด็กที่ไม่มีทางสู้อยู่นะ เจ้าไม่ละอายใจกับการกระทำแบบนี้บ้างเหรอ
ข้าเข้าใจว่าองค์หญิงมีเมตตากรุณาอย่างยิ่ง ถึงยังไงก็ตามสงครามไม่เหมือนกับเกมเล็กๆน้อยๆที่ท่านเล่นในพระราชวัง หากท่านปล่อยเด็กที่ดูไม่เป็นอันตรายคนนี้ไปในอนาคตอันใกล้นั้น เขาอาจจะก่อให้เกิดการเสียชีวิตของทหารทีโอดอร์ของเราจำนวนหลายร้อยพันนาย ตอนนี้เขาไม่สามารถคุกคามจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ของเราได้อีกต่อไป ไม่นะ ตะโกนต่อไปซะ แล้วพวกเจ้าก็จะเป็นเหมือนเจ้านั่น จงถวายเด็กคนนี้เป็นเครื่องบูชาแห่งเทพเจ้าแห่งสงคราม ขอรับท่านลอร์ด หวังว่าองค์หญิงจะเข้าใจนะพะยะค่ะ นั่นเพื่อให้ท่านมีชีวิตที่สุขสบายไร้กังวล นี่เป็นไปได้เพราะคนใจร้ายอย่างพวกเราที่ถูกคนอย่างพวกท่านดูถูก
ดาทิออ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
แน่นอน
ทันใดนั้นข้าเริ่มกลัวเส้นทางที่อยู่ตรงหน้าข้า เส้นทางที่ข้าก้าวเดินมาหลายพันครั้ง ข้ากลัวว่าอนาคตของเราจะเป็นเหมือนทางแยกที่อยู่เบื้องหน้าเรา ข้ากลัวว่าเมื่อข้าหันกลับมา เขาจะไม่หันหลังกลับมามองอีกต่อไป
ในคืนพระจันทร์เต็มดวงให้ปล่อยตัวนายพลฟูลอฟออกจากห้องขังและช่วยให้เขาหนีออกจากพระราชวัง